สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นะคะ เราเจอกันคลิปที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ 21 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ด้วย แนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิม แล้วก็จะเรียงตามที่แอดได้อ่านไปนะคะ หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะทุกแนวทางหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลย แต่ถ้าแนวทางไหนไม่มีในคลิปสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แอดกันก็จะลงให้ในคลิปต่อไป คลิปนี้อาจจะเริ่มที่แนวทางของเลขเด่นหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยบนแอดเวียงพิงค์นะคะ แนวทางของเลขวิ่งแอดไดแล แนวทางของป้าม่วง แนวทางของลับเฉพาะสายทหาร แนวทางของ10 หน่วยบนแอดโชยุนะคะ แนวทางรับกินบนรับกินล่างแอดโชยุนะ แล้วก็ปิดท้ายที่ทางเลขดับแอดเวียงพิงค์ ซึ่งแอดได้มา 7 ฉบับนะ แยกเป็นดับหลักร้อย 5 ฉบับ ดับหลักหน่วยบน 1 ฉบับ แล้วก็ดับแต้มล่าง 1 ฉบับ รวมทั้งสิ้น 7 ฉบับนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่แนวทางของแอดเวียงพิงค์นะคะ ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางอยู่ 2 ฉบับนะ ฉบับแรกเป็นเลขเด่นหลัก 10 บน งวดที่แล้วนั้นให้มาเข้าใช่ไหม นี่เข้าเลข 0 นะคะ 0 อยู่ที่หลัก 10 บนนั่นเอง สำหรับในงวดนี้ได้มาแล้วนะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ มีท่านหนึ่งนะคะที่ขอมานะสำหรับแนวทางที่เป็นหลัก 10 บนแอดเวียงพิงค์นะคะ ลงให้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะ ต่อมาค่ะฉบับที่2นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนนั่นเองนะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้าไหมคะ เข้าเลข3นะ 3 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดเวียงพิงให้เด่นหลักหน่วยบนอยู่ที่เลข0เลข4เลข5เลข6เลข7และเลข8ตามนี้นะคะ ใครที่ขอมาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกไหมนะ แคปไปนะคะ ใครที่รอในทางเลขเด่นของแอดเวียงพิง 2 ฉบับนี้นะคะ เด่นหลัก10บนแล้วก็เด่นหลักหน่วยบนนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของเลขวิ่งแอดยายแลนะงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะ ใช่ไหมคะ2กับ5ไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับในงวดนี้ แอดยายแลให้มาเลขวิ่งอยู่ที่เลข6กับเลข2 2ตัวนี้นะคะ ถ้ามานะก็สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นบนมากกว่านะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะ เลขวิ่งแอดไดแลนะคะนำมาแบ่งปันกันเช่นเคยเนาะต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของป้าม่วงนะคะสำหรับเจ้านี้ แอร์ได้มานะคะชุด3ตัวนะก็จะมี935 580 529และ589นะคะส่วนแนวทางที่เป็น2ตัวนะคะก็จะมี92 29อุ้ย93เนาะ93 29 40และ80นั่นเองงวดนี้ก็ดูกันนะคะว่าป้าม่วงเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะ ก็นำมาแบ่งปันกันเช่นเคยเผื่อว่าใครจะรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต่อไปเป็นแนวทางของ ลับเฉพาะสายทหารต้องบอกว่าเจ้านี้นะงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่นล่าง9เท่านั้นเอง นะคะซึ่งถ้าใครนะคะที่กลับหัวนะถ้าใครนะคะที่กลับหัว96เป็น99เนี่ยนะคะก็จะได้เนาะ <laughs> แต่ถ้าใครไม่ได้กลับนะคะก็ไม่ได้นะสำหรับในงวดนี้นะคะลับเฉพาะสายทหารให้มาเรียบร้อยนะเขาบอกว่าให้เด่นบนอยู่ที่เลข0แนวทาง3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี901 920 950 01 02 05และ09นะคะ ส่วนแนวทางล่างเด่น5นะคะแล้วก็2ตัวล่างมาก็จะมี50 52 53 54และ58นะคะซึ่งแนวทางเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างเนี่ยให้หาตัวเด่นจับใส่นะคะหรือว่าตัวที่เราชอบจับใส่นะ งวดนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า จะเข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่นหรือว่าชุด2ตัว3ตัวด้วยนะคะรับเฉพาะสายทหารเนาะ ต่อไปค่ะแนวทางของแอดโชยุนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยบนแล้วก็10หน่วยล่างนะคะสำหรับฉบับนี้เป็น10หน่วยบนนะฉบับแรกนี้นะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าเนาะนี่เข้า03 2ตัวบนตรงๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาเรียบร้อยนะคะก็จะมี2 4 2 5 2 6 2 8 2 9 2 0 3 4 3 5 3 6 3 8 3 9 3 0นะคะ7 4 7 5 7 6 7 8 7 9 7 0 0 4 0 5 0 6 0 8 0 9 0 0นะ1 4 1 5 1 6 1 8 1 9และ10ถ้าแอดอ่านผิดอ่านถูกประการใดนะคะต้องขออภัยเนาะและให้ เอาสไลด์หรือว่ารูปภาพเป็นตัวเลขเนี่ยเป็นหลักนะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2นะคะก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยล่างแอดโชยุนะคะงวดนี้ให้มาคือ1 2 1 4 1 5 1 6 1 0 1 1 3 2 3 4 3 5 3 6 3 0 3 1นะ5 2 5 4 5 5 5 6 5 0 5 1นะคะ7 2 7 4 7 5 7 6 7 0 7 1 8 2 8 4 8 5 8 6 8 0 8 1เนาะแล้วก็9 2 9 4 9 5 9 6 9 0 9 1ตามนี้นะคะชอบก็จัดไปนะคะสำหรับทางของแอดโชยุ10หน่วยบนแล้วก็10หน่วยล่างนะคะ เรามาต่อที่แนวทางเลขดับ เริ่มที่แนวทางของแอดโชยุซึ่งเป็นรับกิน2ตัวบนแล้วก็รับกิน2ตัวล่างนะคะเริ่มที่รับกิน2ตัวบนกันก่อนนะคะก็แล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหมคะผ่านไหม ผ่านเนาะเพราะว่าออก03นะคะสำหรับ2ตัวบนเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ให้รับกิน2ตัวบนอยู่ที่ 00 01 02 03 04 05 06 07 08 และ 09 นะคะอันนี้คือรับกินตรงๆเท่านั้นนะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะและฉบับที่2เป็นรับกิน2ตัวล่างนะคะงวดที่แล้วแอดไม่ลง ที่เป็นรับกินส่วนล่างให้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบกันนะคะหรือว่าบอกว่า ผ่านไม่ผ่านอย่างไรเนาะในงวดนี้เนี่ย แอดโชยุให้รับกินส่วนตัวล่างอยู่ที่50 51 52 53 54 55 56 57 58 และ 59 นะคะรับกิน ตรงๆเท่านั้นนะ จะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วเรามาเปลี่ยนทางที่แนวทางเลขดับ แอดเวียงพิงนะคะซึ่งแอดได้มา7ฉบับเลยนะคะสไลด์แรกนี้นะคะสไลด์แรกนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดักร้อยทั้งหมดเลยนะคะซึ่งมีอยู่5ฉบับนะ ต้องบอกว่าฉบับที่3อยู่ฝั่งขวามือแอดนะคะ ฉบับที่3งวดที่แล้วนั้นให้ดับหลักร้อยไม่ผ่านนะ เรามาดูสำหรับในงวดนี้นะคะฉบับแรกให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เลข7นะคะฉบับที่2ให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เลข6นะคะฉบับที่3ให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เลข8นะคะฉบับที่4ให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เลข8นะแล้วก็ฉบับที่5นะคะให้ดับหลักร้อยอยู่ที่เลข6นะคะย้ำนะคะว่างวดที่แล้วนั้นดับหลักร้อยฉบับที่3ไม่ผ่านฉบับเดียวนะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าดับหลักร้อยทั้ง5ฉบับนี้จะผ่านทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูฉบับที่6ฉบับที่6นี้เป็นแนวทางเลขดับหลักหน่วยบนซึ่งงวดที่แล้วนั้น ให้มาคือเลข5ผ่านไหมคะ ผ่านไหม ผ่านนะคะเพราะว่า ดับ หลักหน่วยบน5นะคะ ก็ออกเลข3หลักหน่วยบนใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะคะอาจารย์พิงก็ให้ดับหลักหน่วยบนที่เลข3งวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันและฉบับที่7เป็นดับแต้มล่างนะคะ ดับแต้มล่างนะงวดที่แล้วนั้นให้ดับแต้มล่าง3ผ่านไหม ผ่านใช่ไหมคะเพราะออก99นะคะซึ่ง9บวก9นั้นเป็นแต้ม8ใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ แอดพิงพิงก็ให้ดับแต้มล่างอยู่ที่เลข4นะดับแต้มล่าง4นะคะงวดนี้ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกไหมนะคะหรือแนวทางที่เป็นเลขดับของท่านอื่นๆนะคะจะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันเลขดับอยู่ที่ท้ายคลิปนะคะท่านไหนชอบสามารถที่จะกรอมาที่ท้ายคลิปได้เลยเพราะว่าแอดลงไว้ที่ท้ายคลิปหรือหาแนวทางเลขดับได้ที่หน้าปกคลิปของแต่ละคลิปได้เลยนะคะเพราะว่าแอดก็ขึ้นไว้เหมือนกับแนวทางท่านอื่นๆนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยแล้วก็ ขอบคุณท่านนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะคะถ้าชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันหรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะและแอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับในวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ